โอเค bye bye.
ให้สามีฝรั่งเฮ็ดเส้นข้าวเปียกลาวรอท่าเพราะว่าข้อยติดภารกิจจะต้องไปรับลูกๆออกจากโรงพยาบาลสัตว์แต่ก่อนสิไปมาเบิ่งวิธีการผสมแป้งแล้วผสมแป้งปะไว้ให้คุณสามีใส่แป้งมันสำปะหลังไปหนึ่งถุงถุงห้าร้อยกรัมแล้วก็แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าใส่ไปสามส่วนสี่จงไว้ประมาณหนึ่งส่วนเพื่อจะเอาไว้โรยเส้นหลังจากนั้นก็ผสมแป้งมันสำปะหลังกับแป้งข้าวเจ้าเข้ากันใส่น้ำร้อนลงไปน้ำร้อนจะเป็นน้ำร้อนฟดๆเดือดๆจัดๆเลยใส่ลงไปเก้าร้อยกรัมแต่จะบ่ได้ผสมบาทเดียวเบิดเลยจะแบ่งใส่เทื่อละสามร้อยใส่สามเที่ยวหลังจากนั้นก็คนๆๆๆให้มันเข้ากันเนาะน้ำมันร้อนๆนี่ใส่ลงไปโลดวิธีการเฮ็ดต้องใส่น้ำร้อนๆถ้าน้ำบ่ร้อนแป้งมันสิบ่จับโตหลังจากนั้นก็นวดนวดนวดให้มันเข้าที่เข้าทางพอนวดแป้งได้เข้าที่เข้าทางก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตได้พี่น้องที่เฮ็ดเส้นข้าวเปียกกินเองมาเบิ่งนำกันว่าสิรอดหรือสิร่วงแป้งที่ว่าเฮาคั่นปะไว้มันก้อนใหญ่เกินไปเฮาก็เอามาตัดตามขนาดที่เฮาต้องการเบิ่งผู้ช่วยของข่อยจริงจังขนาดเลยได้เครื่องซอยมาพี่น้องเป็นเครื่องซอยที่เขาจะประกาศอยู่ในกลุ่มลองเอามาซอยเบิ่งว่าสิเป็นจังไดว่าซั่นแม่พี่น้องเอ้ยเครื่องซอย <laughs> บ่ผ่านเด้อเครื่องรุ่นนี้เครื่องซอยรุ่นนี้มันได้มาฟรีสมพอว่าเขาให้ฟรีมันใช้งานบ่เป็นตาตอนวิธีเฮ็ดให้คุณสามีเพราะว่าได้เวลาที่ข่อยสิไปรับลูกๆของข่อยกลับจากโรงพยาบาลแล้วก็เลยบอกเพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่เด้อให้คุณสามีเพิ่นเฮ็ดรอท่าบอกวิธีเฮ็ดดิบดีจักสิเป็นออกมาหน้าตาแบบใดเด้
โอเค bye bye. My mother said I need to go to pick up the kitten.
พอมาฮอดห้องการสัตวแพทย์รอท่าลูกๆของข่อยออกมาเห็นหมาสองตัวนี่เป็นตาฮักขนาดเลยจะเบิ่งเอาลูกๆของข่อยมาเฮ็ดหมันมาเฮ็ดหมันทั้งสามโตเลยพาพวกเพิ่นมาแต่ตอนเช้าประมาณสามโมงแลงละสัตวแพทย์เขาจะโทรให้มาหับเขามาในฟาร์มเห็นกระต่ายเลยถ่ายมาฝากทุกคนอันนี้จะเป็นโตนกแต่ว่าโตใหญ่ส่ำโตไก่เพิ่นพี่น้องจะเบิ่งมันแล่นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่นี่ระหว่างที่นั่งรถมาแมวก็ฮ้องแง้วๆอยู่ข่อยก็คิดอยู่ในใจจังได๋เนาะเส้นข้าวเปียกข่อยสิเป็นเส้นข้าวเปียกหรือสิเป็นเส้นข้าวปากกลับมาจากผ่าตัดลูกๆข่อยหิวแฮงพี่น้องเพอบ่ได้กินอาหารแต่มื้อคืนนี้ผลงานสามีข่อยเฮ็ดรอท่าเมียเพิ่นน่ะเพิ่นซอยบ่ได้ซอยบ่เป็นเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นปะไว้ให้ข่อยถือว่าเกินคาดที่เพิ่นเฮ็ดปะไว้ให้ข่อยข่อยคิดว่าเออข่อยกลับมาคือสิได้ถิ่มแท้ๆแป้งเพราะว่าย้านแป้งมันแข็งก่อนขากลับมาไคแน่แต่ว่าเราสลาดเราขันเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นให้มาฮอดแล้วข่อยก็ซอยพี่น้องออกมาก็สิได้หน้าตาแบบนี้เพราะว่าซอยมือบ่มีเครื่องจักรซอยอาจสิตอนใหญ่แน่ตอนบ่สม่ำเสมอแต่ว่าออกมาก็หน้าตาคือเส้นข้าวเปียกลาวอยู่เด้อข่อยก็สิเอาไปต้มแต่บ่ฮู้ว่าต้มออกมาสิเป็นจังใดเพราะว่าครั้งแรกในชีวิตคือการที่เฮ็ดเมนูนี้เอาผักกระเทียมเจียวลงไปเนาะมักพริกต้องเป็นมักพริกเจียวแบบนี้มันจังแซ่บเวลาที่เรากินกับข้าวเปียกต้มเส้นออกมาก็สิได้หน้าตาแบบนี้ข้อยมักกินและตอนอยู่ลาวข้อยมักกินเส้นข้าวเปียกลาวข้อยมักต้มใส่แบบนี้แต่ว่าถ้าคืออยู่ร้านอาหารเนาะที่ว่าเราไปกินน่ะเขาจะต้มแยกเส้นแยกน้ำต่างหากปรุงรสชาติตามใจมักเนาะมักแบบใดก็ปรุงเอาแบบนั้นสำหรับข่อยก็คือผักหอมมันก็บ่มีเลยใส่เป็นแบบนี้ปรุงรสชาติข้อยจะมักเฮ็ดส้มๆหวานๆบีบมะนาวโรยลงไปถ้าไผอยากเฮ็ดตามส่วนประกอบขึ้นให้เบิ่งในจอเด้อ
เส้นเหนียวนุ่มค่ะ
สรุปก็คือแซ่บเส้นเหนียวนุ่มได้ใจแซ่บอีหลี ต้องยกความดีความชอบให้คุณสามีผู้ช่วยอันดับหนึ่งของข้อย คันบ่มีเลาเส้นข้อยคือสิแข็งถิ่มคือสิเอาถิ่มไปซื่อๆแซ่บหลาย very good.